ขายของ
อุ้ยโบกเดียวได้บ่
ขายของ
วันโบกวันโบก
เบิ่งใจนะสิเบิ่งใจคนนะ
ขายของ
เอาได้บ่ล่ะ
เบิ่งกันสำนี
เจ้าใจบ่เนี่ยเจ้าใจบ่นี่โบก
มึงอย่ามาคุยเรื่องใจกับกู
เอาสั่งขยกสั่นน่ะ
กูว่าคือไผเด้
เออ เอาใส่นิ่น
ใจบ้าน
ใจ
เว้าหยังก็ได้เด้แต่อย่ามาเว้าเรื่องใจกู
ๆไอ้โอ้
บ่น้ำปะต้อง
รุ่นใหญ่รุ่นใหญ่
เฮ้ยเฮ้ย
เอาเดี๋ยว
เว้ย
มันสิบ่ได้ขายของลูกพี่
ร้อยละตีก็ได้เด้อล่ะห่วย
ห่วยขึ้นนักเลงเถอะเดี๋ยวนี้
บ่พ่อห่อนท้องดอกสองโบก
เอาอีกโบกเดียว
มึงว่า เฮาล้อเล่นกับความรู้สึกคนแบบนี้ เฮาสิพ้อฮักแท้นำเขาบ่วะ
เดี๋ยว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  มึงกินยาพิษขวดติมึงไปถือตัวใดมา หึ สิมาหักถงหักแท้อีหยัง มึงบ่รู้ติเฮาเป็นคาสโนวาระดับตำบลเลยได้เพี้ยน สิมาหักถงหักแท้อันบ่ได้ดอก หรือมึงสิปล่อยให้กูเป็นคาสโนวาระดับตำบลผู้เดียวล่ะ
เรื่องอื่นน่ะกูอาจสิยอมมึงได้ แต่เรื่องนี่กูยอมมึงบ่ได้ดอก
ยอมกูจักเรื่องก็บ่ได้เนาะ เกิดมาแข่งกูอีหลีเนาะมึง
สูบป๊อปคอร์นเนาะพี่
ป๊อปคอร์น
เดี๋ยวเดี๋ยว
เสียงคนไห้
คนไหน
แล้วคนไหนใช่เหรอ
นั่นไปเฮ็ดไงมึง
บักตามันบอกเลิกหนู
มาบอกเลย
เจ้าหัวเฮ็ดหยังความรู้สึกข่อยเป็นเรื่องตลกดิ
กูไม่ได้อยากตลกดอกนั่น ควรว่าไง มันอยู่ไสเดี๋ยวกูไปจัดการมันให้
สิไปจัดการเขา
เออ
แยกสิแยกกับ
กูบอกมึงแล้วแม่นบ่ ว่าจะให้กูใจให้ นี่ยังนิดหน่อยคันเทียบกับสิ่งที่มึงเฮ็ดกับน้องกู วงการนักเลงแถวนี้เขารู้จักกูมานั่นแหละ
ครับขอโทษครับ
ต่อไปนี่มึงอย่าให้กูเห็นมึงไปเหยียบบ้านกูนะ มึงจำไว้ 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 ไปเอากลับ มึงเจอกู เอากูไปน้ำ มึงเจอกูมึงเจอ มึงเจอกู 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 มึงให้กูเห็นหน้านะ มึงให้กูเห็นหน้านะ เห็นหน้ากลัวมึงตายกลัวมึงตายนะกลัวมึงตายอ่ะ กลัวมึงเนี่ย เจอ
ว่าชีวิตเฮามันยังบ่ท้าทายพอวะ
มึงสิเอาหยังมาท้าทายเขาจีบสิเบิดหมู่บ้านล่ะ
เอา
โอ้ย
โอ้ย
เว้ยเอ้ยขี่รถบ่ได้หนังสือ
ขับรถภาษาใดวะ
จักบาทอยู่เนาะ
มีฮีดเอาซะบ่
ใส่
โอ้ย
อบต.บ้านหนองแตนไปทางไหนเนาะจ้ะ
อันสิไปเฮ็ดหยังล่ะครับ
อ๋อไปฝึกงานจ้ะ ว่าแต่ไปทางไหนจ้ะ
ไป ทางฝุ่นครับ หรือว่า ไปทางฝุ่นก็ได้ครับ หรือว่าเสียผมพาไปล่ะครับ
อ๋อบ่เป็นหยังจ้าขอบคุณหลายๆ
ข้านี่ไปหากวนตีนพอนี่แหละครับตรงไปนี่แล้วก็เลี้ยวซ้ายแต่อย่าเลี้ยวขวาเด้ทางออกมาในใจผมเลยเด้อน่ะ ครับ ครับตรงไปเลี้ยวซ้ายครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
สอรอไปเบิด นี่ล่ะ ความท้าทายใหม่ของเฮา
อิหยังของมึงนี่
เดี๋ยวมึงก็รู้